เธอทำให้เพื่อนเราเจ็บ
เราขอโทษ
เพื่อนเราไม่ให้อภัย
ให้เถอะนะ
เพื่อนไม่ต้องร้องไห้มีมีเพื่อนในอีกสี่พันคนเลย
แล้วน้องมิ้วเป็นไงสบายดีใช่ไหม
ไม่สบายดีค่ะ หนูทำอะไรหนูก็แบบคิดถึงพี่ตีมไปหมดเลยเนี่ย หนูนั่งไลฟ์หนูก็กินข้าวไม่ค่อยลง
นนท์ว่าไงนนท์นนท์ว่าไงเพื่อน นนท์นนท์ดูนนท์
ในในควันบอกว่าก็เธอทำให้เราเจ็บ เราจะตาย
เออ
เราจะร้องเพลงมาเมื่อมาเมื่อสิคิดหอดก็ได้แต่กอดเศร้าทิ้ง ได้แต่กอดเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาว เมาก็เมาให้ใจมันเห็นแต่ภาพเศร้าเศร้าบอกคิดหอดเขา
โอ๊
โอ้
ย
มันจิบมันฝังจนใจขาดแต่ไปกับสายลมมา เว้าไปคือว่าสิเอาเรื่องบ่ได้ มักใจจะขาดก็มักเป็นน้ำตาไหลบ่คิดใส่เคียง มาเด้อ น้ำตาตก หูจักบ่บ่คิด
พอแล้ ว
สิขาดคนอย่างมึงให้ตายไปจาก